สวัสดีครับ ผมลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวพันธุ์กบพิกุลให้ดูเนื้อเพราะชุดแรกรีวิวไปทีแล้วอันนั้นเป็นต้นสาว นี่เขาว่าต้นนี้มันยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ว่าเนื้อมันจะดีราคาลูกจะแพงกว่า
ใช่กับต้นสาว
เห็น แพงกว่าต้นสาว โลเกือบพันบาทนะฮะโลเจ็ดเจ็ดแปดร้อยบาทนะฮะเนี่ย
บอกว่าลูกนี้นะครับ ราคาจำหน่ายของ ต้นทุเรียนที่มีของกบพิกุล ที่มีอายุมากนะครับ ลูกราคาต่อโลนะครับ ราคาสูงมากนะครับ
โอ้แกะง่ายสุกแล้ว
ต้องบอกว่านี่เราเก็บจนสุกนะครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกเพื่อเพศทุกท่านดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผม
สุกงอมอันนี้ดูหัวเนื้อ เนื้อมันจะสวยเนาะนะสุกสุกกินง่ายๆเลยอ่ะ
อ่าอันนี้ใช้คำว่าตัวแตกเหมือนกัน เราก็เก็บจนตัวแตกเหมือนกันนะครับ
อ่ะ แยมแล้ว
เพื่อให้ทุกท่านดูนะครับว่า ระยะตัวแตกของเขาเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับ
ดูนี่
ต้องบอกว่ากบพิกุลมีได้ข่าวว่าได้แชมป์เยอะมาก ได้แชมป์เยอะมากนะครับ ของเรื่องของรสชาติเขานะครับ นี่นะครับทุกท่าน
ลูกกบดีอย่างลูกมันโต
ลูกโตใช่ไหมครับ
อืมกบโตกบเนี่ย โอ้โห
สีก็ยังสวยอยู่ สียังสวยอยู่นะครับ
เออ
ออกสีจำปานะครับผม
อืมจะไปต้องสีจำปา
ต้องบอกว่ากบพิกุลนะครับ เพื่อนสมาชิก ให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับ มาซื้อที่สวนกันเยอะมากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเกียรติศักดิ์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เรื่องความรสชาติและความอร่อยนะครับ วันนี้นะครับ จากต้นที่มีอายุมาก อันนี้น่ากี่ปีนะครับลุงหมูต้นนี้
เป็นเจ้าของเขาบอกว่ายี่สิบกว่าแล้วไม่ไม่ได้ถามเขายี่สิบเท่าไหร่ปีนะเกือบสามสิบปีนะ
ต้องบอกว่าต้นแรก ต้นแรกที่รีวิวไป เรายังไม่ได้โพสนะครับ ต้นแรก
เนี่ย
ต้นนั้นนะครับ เป็นต้นสาวก็นั้นก็อร่อยแล้วนะครับ
มันนอนจนตูด นอนตูดแตกนอนนอนจัด
นี่นะครับ
นอนเต็มที่
แต่บอกว่าเลยนะครับว่า โอ้โห ก็ร่อนดีอยู่นะ ร่อนดีอยู่
ของมันก็นิ่มหน่อยละ
ครับนิ่มหน่อยนะครับ แต่เราชอบนะครับ สไตล์
คนชอบกินทุเรียนงอมก็ต้องอันเนี้ย เรียนกินกินกินถูกอ่ะ
<laughs>
แต่ถ้ากินหามก็อีกอีกรสชาตินะ
ครับผม
หมดละ
ดู ภูซ่อนเล็กๆนี่มีไหม
ไม่มีไม่มีพวกนี้ไม่ค่อยมี ก็มันก็มีเป็นตาไตแค่นั้น
ครับผม ตรงนี้หน่อยครับตรงนี้หน่อย เดี๋ยวลุงหมูชิมลูกนี้หน่อยได้ไหมครับอ่าต้องบอกว่า อย่างนี้นะครับทุกท่านอันนี้คืองอมมากแล้วนะครับงอมมากแล้ว
งอมจัด
งอมจัด
งอมมากๆอะงอมจะตูดแตกอะ แต่เนื้อหนาดีเนาะ เนื้อหนา
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะนะครับผม เม็ดลีบลูกนี้เม็ดนี้ภูนี้นะครับเม็ดลีบ เอาเอาอันนี้หน่อยครับอันนี้นะครับอ่าใหญ่ๆนิดนึง สักภูหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า ความเจ๋งของเขาเนี่ยครับ มันจะเจ๋งสมคำล่ำลือขนาดไหนนะครับผมกับ กบพิกุล โอ้โห นี่ขนาดงอมนะครับยังสวยขนาดนี้นะครับผม หมูชมชิมนิดนึงครับชิมนิดนึง ชิมนิดนึงครับอ่า
เอาไปปลายแล้วกัน
อ่าลองลอง
ชิมก่อนนะ อืม ได้หวานมันเหนียวนึบดีเหนียวดิ
นี่นะครับ
อืม
อืม
ไม่มีขมไม่อะไรขนาดงอม
ไม่ขมนะครับ
เนี่ยไม่มีรสชาติขมไม่มีอะไร หวานอร่อย
นี่คือระยะตูดแตก
มันมันหวานนิ่มนวลไง
คือแบบ คือมันมันมัน ใช้คำว่ายิ่งต้นอายุมากขึ้นยิ่งอร่อยขึ้นเนาะ
อืมอร่อย นะ
อร่อยนะครับกินไม่หยุดแล้วนะครับเนี่ย
ครับผมลูกโตด้วยน้ำหนักดี
อืม
ไฟไม่ซึมใช้ได้
นี่นะครับไส้ไม่ซึมนะครับ
อืม แห้ง
เนื้อแห้ง เนื้อเยอะนะครับต้องบอกว่าเนื้อเยอะมาก อันนี้เรารีวิวกันที่แบบระยะตูดแตกนะครับอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าเพื่อสมาชิก ทั่วประเทศนะครับหรือว่าในกลุ่ม
อร่อย
ตามปลูกกันเยอะมากนะครับ
หวานกำลังดีไม่ไม่หวานแหลมมากหวานนิ่มนุ่มนวลอืมรสหวานนุ่มดี
เป็นไงครับ
มันไม่หวาน
ยังนุ่ม
อ่ามันไม่หวานจี๊ดจ๊าดแล้วไม่หวานเจี๊ยบไปงั้นอ่ะ
อืม
อร่อยแต่รสชาติค่อนข้างหวาน
อือ
เนื้อเหนียว
ผมฝากบอกเพื่อนประเทศนิดนึงครับกับพันธุ์นี้เรามีพันธุ์จำหน่ายด้วยนะ
อ่าพันธุ์นี้เรามีจำพันธุ์จำหน่ายแล้วฮะมาได้ฮะ
อืม
ที่หมูประตูพันไม้เนี่ยเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้เรียก
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งแมวจังหวัดจันทบุรีสวัสดีครับท่าน
หาคนทำไมจังหวัดจันทบุรีครับ ใช้ได้ครับตอนนี้ปลูกได้เลย
อร่อยเลยแหละ
ได้น้ำหนักด้วยฮะ
อ่าแบบนี้ครับ